วันนี้เราจะมา มาเที่ยวเชียงใหม่ก็แล้วใครจะมาพักที่โรงแรม ต้นพยอมนะครับพิงพยอมขอโทษ ก็หลังโรงแรมจะเป็นตลาดต้นพยอมมาซื้อของฝากกัน เยอะแยะเลยนะครับเชิญชมกันได้นะครับ ร้านแรกนะครับ สองฝั่งทางนะครับเยอะของฝากนะครับ แม่ค้าก็สวยนะครับ ครับมีของฝากนะครับเยอะแยะข้างทาง ซื้อเป็นของฝากกันได้นะครับกลับบ้านนะก่อนกลับบ้านนะ ใครมาพักที่โรงแรม พิงพยอมนะ หลังโรงแรมจะมีร้าน ของฝาก ให้ท่านมาเลือกซื้อได้เลยนะครับ ของฝากจาก เชียงใหม่ ของฝากจาก เชียงใหม่นะครับใครมาพักโรงแรมนี้ก็ เดินมาหลังตลาดนี้ก็ใกล้สนามบินนะครับ ใกล้สนามบินนิดเดียวนะครับลงเครื่องบินก็เดินมาเลยครับ นั่งรถมาได้นะครับ โรงแรม ต้นพยอมโรงแรมต้นพยอม ครับ ชมกันนะครับ มีของขายเยอะแยะนะครับ บอกให้รถมาส่งได้นะครับที่โรงแรม พิงพยอมนะครับ ครับนี่ชิมกันนะครับ นะซื้อกันได้นะครับ ร้านค้าเยอะนะครับ ของฝากจากเมืองเชียงใหม่ ของฝากจากเมืองเชียงใหม่ แล้วแม่ค้าตื่นแต่เช้านะครับ เชิญมากันได้นะครับ ครับมีร้านค้าเยอะไส้อั่วน่าทานมากนะครับไส้อั่ว ไส้อั่วน่าทานนี่ใหม่ๆนะครับ ร้อนๆ
เดี๋ยวเดินมองไม่เห็น
เลือกซื้อกันได้ครับมีประมาณสิบกว่าร้าน ร้านกับข้าวก็มีนะครับร้านกับข้าว ครับร้านกับข้าว